สวัสดีค่ะกิฟ Open Road ค่ะ วันนี้ Open Road ของเรานะคะ ก็มีรถใหม่เข้ามานำเสนออีกแล้ว เป็นรถที่แบบว่า modern แล้วก็ล้ำสมัยมากๆค่ะ คันนี้ก็คือนี่เลยค่ะ Lexus NX 300h รุ่น F Sport นั่นเองนะคะ รุ่นนี้ F Sport ลงเล่มเลย เป็นรถปี 2017 ค่ะ มือเดียวออกห้างป้ายแดง และที่สำคัญนะคะ เจ้าของเดิมเพิ่งเปลี่ยนแบตไฮบริดมาให้ด้วยนะคะ ประกันภัยชั้นหนึ่งก็เหลือถึงปลายปีเลย เท่ากับว่าซื้อคันนี้ไปมีแต่ได้กับได้เท่านั้นค่ะ ด้านหน้าของเขาก็มาพร้อมกับโลโก้ Lexus ที่อยู่ตรงกลางนะคะ กระจังหน้าเป็นแบบ3มิติ ในส่วนของไฟหน้าของเขานะคะ ก็มีความพิเศษมากเลยเพราะว่าเลี้ยวตามองศาของพวงมาลัย แล้วก็ระบบ Daytime Running Light แบบ LED นั่นเองนะคะ ก็จะมีความลากยาวจากด้านหน้ามาถึงด้านข้างแบบนี้เลยก็ยังมาพร้อมกับ Parking Sensor อีก 4 จุดด้วยกันเพิ่มความปลอดภัยนั่นเองค่ะ ส่วนใต้ฝากระโปรงของเขานะคะ ก็อัดแน่นด้วยเครื่องยนต์เบนซิน 2,500 ซีซี 4 สูบ 16 วาล์วให้กำลังสูงสุด 197 แรงม้า มาพร้อมกับระบบขับเคลื่อน 4 ล้อเลยนะคะ ต่อกันที่ด้านข้างเลยนะคะ รถคันนี้เป็นรถสปอร์ต SUV 5 ที่นั่งค่ะ ข้างๆของเขานะคะ ก็จะโดดเด่นด้วยโลโก้ F Sport ที่ลงเล่มนั่นเองนะคะ เห็นไหม อยู่ทั้งแก้มซ้ายแก้มขวาของเขาเลยนะคะ ในส่วนของแม็กก็บอกเลยว่าเป็นหน้าเงาสีเทาแบบ two-tone ขนาด 17 นิ้วนั่นเอง ในส่วนของกระจกมองข้างก็ยังมีความพิเศษซ่อนอยู่ ก็จะมีการแจ้งเตือนเวลารถเข้ามาใกล้ๆเรานั่นเองนะคะ ให้ในเรื่องของความปลอดภัยนั่นเองนะคะ ก็จะมีจุดสีส้มขึ้นอยู่ตรงตำแหน่งนี้นะคะแล้วกระจกมองข้างของเขาเนี่ยก็จะเป็นสี two-tone ค่ะ จะเป็นสีดำแล้วก็สีโครเมียมตรงนี้ แล้วก็เป็นไฟเลี้ยวแบบ LED ด้วย ในส่วนเส้นสายของเขานะคะ ก็ตัดด้วยโครเมียมสีเงินแบบนี้เลยทำให้ตัวรถเนี่ยดูเฉียบคมมากยิ่งขึ้น ในส่วนของมือจับของเขานะคะ ก็มาพร้อมกับระบบ keyless ค่ะ เราสามารถล็อกรถปลดล็อกรถตรงมือจับได้เลยนะคะ ทั้ง 4 บานเลยนะคะ ตอนนี้ก็คือรถของเราปลดล็อกอยู่ ถ้าเราต้องการล็อกนะคะ ก็กดเข้าไปตรงนี้ค่ะ สัมผัสเบาๆ นี้เลยจ้า ล็อกเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเราต้องการเปิดแล้วก็แค่สอดมือเข้าไปแบบนี้ค่ะ ปึ๊บ เปิดมาแบบนี้เลย โอ้โหสำหรับรุ่นนี้แล้วนะคะ มาพร้อมกับสีพิเศษ แล้วสีของเขาเนียนตาแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังของเขานะคะบอกเลยว่าดีไซน์สวยงามมากๆ เพราะว่าไฟท้ายเป็นแบบ3มิติก็จะมีการนูนลอยตัวออกมาแบบนี้เลยนะคะ ก็จะมีความลากยาวจากด้านข้างมาถึงด้านหลังตรงนี้เลย ยังไม่หมดเท่านั้นนะคะ ในเรื่องของความปลอดภัยก็มาพร้อมกับกล้องมองภาพขณะถอยจอดแบบตีเส้นให้กับเราด้วย แล้วก็ Parking Sensor อีก 4 จุดด้วยกันเพิ่มความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ในส่วนของฝาท้ายเขามาพร้อมกับระบบไฟฟ้า เราสามารถกดผ่านรีโมทคอนโทรลได้เลยนะคะ ใช้งานง่ายมากๆค่ะ ในส่วนด้านหลังของเขาก็จะมีความกว้างแบบนี้วางกระเป๋าใบใหญ่ๆได้สบายรวมถึงถุงกอล์ฟได้ด้วยนะคะ แถวที่ 2 สามารถพับเบาะลงไปได้นะคะ เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระนั่นเองค่ะ ค่ะคันนี้นะคะก็มาพร้อมกับ Panoramic Moonroof ขนาดใหญ่แบบนี้ทำให้ห้องโดยสารของเรานี่คือกว้าง แล้วก็ดูโล่งดูสบายมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญภายในของเขามาพร้อมกับเบาะแต่ง F Sport ทั้งคันแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็มีปีกอกกระชับให้กับเราด้วยนะคะ ช่วยการทรงตัวได้ดี แล้วก็ลดการเมื่อยล้าของคนนั่งได้ดีทีเดียว หน้าสัมผัสของเขาก็มาพร้อมกับรูระบายอากาศนะคะ เพื่อเวลาจอดรถกลางแดดกลางแจ้งก็ไม่มีการดูดซับความร้อนเป็นระบบปรับไฟฟ้าด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเดินหน้าถอยหลังปรับเอนต่างๆนะคะ ใช้งานได้ดีทุกจุดเลยสำหรับ Lexus คันนี้นะคะ เดี๋ยวมาต่อกันที่ด้านหน้าของกิฟนะคะ บอกเลยว่าได้มานั่งตรงนี้ทำให้เรารู้สึกว่าให้อารมณ์ในเรื่องของการขับขี่เนี่ยดูเร้าใจมากๆ เพราะว่าพวงมาลัยของเขานะคะ ออกแบบมาแบบ 3 ก้านแบบสปอร์ต แล้วก็มี Paddle Shift เป็นการเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยได้ด้วย คันนี้นะคะก็มาพร้อมกับระบบ Cruise Control ที่ทำงานเชื่อมกันกับการแจ้งเตือนการชนด้านหน้า ถ้าเราใช้ฟังก์ชันนี้นะคะ เวลาเราเข้าไปใกล้ๆรถคันไหนรถคันนี้จะช่วยในเรื่องของการเบรกการชะลอความเร็วลงนั่นเองนะคะ ถือว่าให้ในเรื่องของความปลอดภัยมากๆเลยค่ะ ยังไม่หมดเท่านั้นนะคะ นี่ค่ะหน้าจอตรงกลางของเขาเป็นแบบลอยตัว เป็นแบบสัมผัสได้นะคะ หรือจะ control จากปุ่มตรงนี้ก็ได้ นี่เลย แล้วก็มีเมนูให้กับเราเลือกได้หลายอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Navigator เชื่อมต่อบลูทูธดูหนัง ฟังเพลง หรือความพิเศษของเขาอีกอย่างหนึ่งก็คือ เข้ามาตรงนี้ค่ะ สัมผัสตรงนี้ได้เลยนะคะ นั่นก็คือในเรื่องของธีมนั่นเอง อันนี้จะเพิ่มความเร้าใจในการขับขี่ เราสามารถเลือกธีมสีต่างๆได้ด้วยนะคะ นี่เลยไม่ว่าจะเป็นสีเขียว สีฟ้าๆอ่อนๆนะคะ สีออกเหลืองๆ แล้วก็นี่เลยค่ะ สีแดงเพิ่มความเร้าใจในการขับขี่ ฟังก์ชันนี้น่าสนใจมากๆ แล้วก็มีวัดมัดในเรื่องของความเร็วด้วยนะคะจอตรงหน้าจอตรงนี้ได้เลย แล้วก็ถัดกันลงมาก็มีความหรูหราอีกนะคะ นั่นก็คือนาฬิกา Lexus นั่นเองค่ะ แล้วก็ในเรื่องของแอร์ก็จะเป็นแอร์ Dual Zone แยกฝั่งซ้ายขวานะคะ สามารถปรับได้ดั่งใจเราเลย ต้องการร้อนต้องการเย็น แล้วมาพร้อมกับปุ่ม ลมร้อนลมเย็นอีกนะคะ โอ้โห ความพิเศษของคันนี้สุดยอดจริงๆเลยค่ะ ถัดกันลงมานะคะ ก็มาพร้อมกับเกียร์นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ 6 สปีดนั่นเอง แล้วก็มีโหมดการขับขี่ให้กับเราด้วยนะคะ นี่ค่ะ Eco แล้วก็ Sport Sport Plus สามารถกดเรื่องฟังก์ชันตรงนี้ได้เลยนะคะ เลือกในการขับขี่ให้กับเรา แล้วก็เบรกมือไฟฟ้าด้วย ยังไม่หมดเท่านั้นนะคะ ด้านหน้าของเขาก็จะเป็น soft touch นุ่มๆแบบนี้เลย ความพิเศษของเขาอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของการเปิดปิดไฟบนเพดานนะคะ แค่เราสัมผัสเบาๆนะคะอ่ะปิดไปก่อนจ้า ถ้าต้องการเปิดก็แค่สัมผัสเบาๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่เลย โอ้ยเลิศที่สุดเลยค่ะ ไม่ต้องทำแรงค่ะ เพราะว่ารถหรูไม่ต้องการสัมผัสอะไรแรงๆ แค่เบาๆก็พอแล้วค่ะ เดี๋ยวเราลองไปนั่งด้านหลังกันบ้างนะคะ ว่าด้านหลังจะนั่งสบายเหมือนด้านหน้าแบบนี้ไหมไปกันค่ะ และอย่างที่บอกนะคะว่าเบาะแถว2เนี่ยสามารถพับลงมาได้นะคะ แค่เรากดตรงนี้นะคะ พับลงมาแบบนี้เลยค่ะปึ๊บเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ ถ้าเราต้องการปรับขึ้นนะคะ ก็กดที่เดิมแล้วก็ยกขึ้นแบบนี้ อันนี้คือ step ที่ 1 ถ้าต้องการนั่งสบายไปที่ step ที่ 2 ค่ะ แบบนี้เลยจะได้องศาที่นั่งสบายสุดๆค่ะ เดี๋ยวลองขึ้นไปนั่งด้านบนกันนะคะ นี่เลยจ้า โอ้โห เบาะของเขานั่งนิ่มสบายมากๆเลยนะคะ ด้านหลังนี่ก็นั่ง 3 คนกันได้สบายๆ ถ้านั่งกันแค่ 2 ท่านนะคะ เราสามารถดึงตรงกลางแบบนี้ลงมาได้อีกนะคะฟึบนี่เลยจ้า เป็นที่เท้าแขนก็ได้นะคะ หรือจะเปิดขึ้นมาใช้งาน ก็สามารถทำได้เป็นที่ใส่แก้ว หรือขวดน้ำนั่นเองนะคะ วัสดุต่างๆ อยู่ในสภาพที่ดีไม่มีการลอกล่อนอย่างแน่นอน ถ้าเราไม่ใช้ก็กดปิดไปได้เลยค่ะ แล้วถ้าบ้านไหนมีเด็กนะคะ เรายังสามารถยึดเบาะเด็ก ISOFIX ได้ทั้ง 2 ตำแหน่งเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งซ้ายฝั่งขวา แล้วก็รถคันนี้กว้างใหญ่ขนาดนี้ด้านหลังจะร้อนไหม ไม่ต้องห่วงค่ะ เรายังมีแอร์ตอนหลังให้กับท่านตรงนี้นะคะ สามารถปรับขึ้นปรับลงนะคะ ปรับอุณหภูมิของความแรงได้ตรงนี้นะคะ นี่เลย โอ้โห คันนี้บอกเลยนะคะว่าอเนกประสงค์สุดๆค่ะ High-Tech SUV รักโลกคันนี้มาในราคาเพียง 1,199,000 บาทเท่านั้นค่ะ อย่าลืมเข้ามาชมกันจริงๆ และทดลองขับกับเราในวันนี้ที่ OPENROAD นะคะสำหรับวันนี้กิฟกับ Lexus NX 300h ต้องลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ